สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงช่างกับป้าแปลงผักทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยากจะพูดนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง ท่านทนายอุทัยนะคะ ที่โดน นางปีศาจเนี่ยมันขยุมหัวได้ทุกวันนะคะ จริงๆกูก็งงกับมึงเหมือนกันนะ ทำไมมึงไม่หยุดสักทีวะ กูถามหน่อย คนอื่นก็เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนราวกันหมดแล้ว มึงอย่าบอกนะว่ามึงหยุดแล้วอะ แต่มึงเอาคลิปเขามาเปิดทุกวัน เอามากระทืบทุกวัน แล้ว FC ของมึงก็ด่าทุกวัน ต่างคนต่างเอาคลิปกันมาดู มึงเป็นเด็กกว่า มึงควรที่จะหยุดใช่ไหม กูถามมึงเนี่ย แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรนักหนาวะ ถามจริงเหอะ รุ่นพ่อมึงแล้วนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คำพูดแต่ละคำมึงถอนงอกเขา ไอ้แก่อย่างเงี้ย เฒ่าแล้วอย่างเงี้ย แก่แล้ว คือมึงพูดจาไม่เคยให้เกียรติเขาอะ ถ้าเป็นใครใครก็ศูนย์ ถ้ามึงอยู่ใกล้ๆมึงโดนบอมไปแล้วอีเวน กูบอกตรงเลยนะ แล้วถามว่าที่มันเกิดเรื่องเพราะอะไร ก็เพราะมึงทั้งนั้นแหละ สิ่งที่มึงสร้างขึ้นมาทางนั้นแหละ ไปนั่งว่าป้า ไปนั่งกระแสะเขากระแสะป้าตลอดเอาคลิปป้ามาเปิด แล้วทนายอุทัยเขาเป็นผู้ใหญ่อะ เขารับในพฤติกรรมเร็วๆของมึงไม่ได้ และพวกกูก็รับไม่ได้เหมือนกัน แล้วมึงทำผิดมึงยังไม่ยอมรับผิด แล้วมึงเสือกจะมา อยู่ร่วมชายคากับพวกกู มันเป็นไปไม่ได้หรอก คนเหี้ยๆแบบเนี้ย ยอมรับ โอเค ถ้ามึงคิดว่ามึงเนี่ยยังอยู่ตรงนี้ มึงควรจะกลับไปคิดไตร่ตรองให้มันดีกว่านี้ อ๋อ มึงบอกว่ามึงอยู่คนเดียว มึงอยู่ในส่วนโลกส่วนตัวมึง ก็อยู่ไป นอนแอ้งแม้งอยู่อย่างนั้นไป นอนดิ้นตายไปตรงนั้นน่ะ แต่มึงควรที่จะหุบปากได้แล้ว ควรที่จะหยุดได้แล้ว แล้วมึงก็ไปเอาคลิปเขาเวลาเขาพูดสะกิดนิด มึงก็เอาไปเอา มาคิดมาพูดอยู่เนี่ย มันไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่ง มึงคิดเหรอว่าเขาไม่อยากจะจบกับมึงกันน่ะ เขารำคาญ เขาไม่มีใครอยากให้ค่ามึงเท่าไหร่หรอก แล้วก็ไม่ต้องเสือกเอาคลิปกูไปเปิดด้วยล่ะ อันนี้กูพูดเรื่องจริง ตัวเองเป็นคนเริ่มก่อน เป็นคนขุดเรื่องขึ้นมาก่อนตลอด เอาคลิปป้ามาเปิดตั้งแต่ไอ้หน้ากระลอยหมอยแล้ว ตั้งแต่ไอ้ไหลแล้ว ไอ้ไหลมันก็อยู่ของมันดีๆ ไปนั่งจิกกระบาลด่ามันนุ่งนิ่งมันก็จริงอ่ะ เหมือนพี่ทนายอุทัยพูดอ่ะ ไอ้ไหลมันก็ไม่ด่าแล้วพวกเราจะไปด่าอะไรมันน่ะ มันไม่ได้ด่าลุงด่าป้า แล้วพวกกูจะต้องไปด่ามันเหรอ จริงไหม มึงน่ะขนาดเขาไม่ด่ามึงนะมึงยังไปนั่งจิกด่ามันอยู่นั่นแหละกูละงงอะพวกมึงอะปัญญาอ่อนกัน พวกกูไม่ได้สนใจหรอกนะ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเดินแค่นั้นเอง แต่นี่อะไร ปัญญาอ่อนชิเป่งเลย ตัวเองสร้างเรื่องกันมาจับกลุ่มสร้างเรื่องกันมา เสร็จแล้วก็ พอคนอื่นเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ ไปนั่งด่าเขากูไม่เคยพูดเลยกูไก่เคยพูดกฎ1กฎ4ถุยไอ้เหี้ยแม่งพูดทุกอย่างนั่นแหละ เขาเอามาจากมึงทั้งนั้นน่ะ คือเอาง่ายๆที่กูมาพูดเนี่ยคือไม่เคยหุบปากอะ แล้วสิ่งที่ตัวเองทำพฤติกรรมที่ตัวเองทำไม่เคยลือ ไม่เคยลือไม่เคยคิด ไม่เคยรู้ว่าตัวเองเนี่ย ด่าไหมว่าไหม ทำเหมือนคนโง่คนปัญญาอ่อนอะเคยเห็นไหม กูไม่ลือ กูไม่ได้ทำ กูไม่ได้ว่า ทั้งๆที่เขาเอาคลิปมานั่งเปิดอยู่นั่งว่าหาว่าเขาตัดต่อคลิปอีก มึงมันบ้า แล้วไปถอนงอกแล้วไปตั้งคำพูดนะ FC ไปเขียนข้างหน้านะ ไอสัตว์นะ ไปด่าทนายอุทัย คิดดูนะมันเป็นเด็กอะนะถ้าเป็นอยู่ใกล้ๆตีนแม่งตบเลยไอ้เหี้ย ไอสัตว์แม่งนั่งด่าเขาไอ้เหี้ยด่าเขาไอสัตว์ มันเกินไปแล้วมึงอะนะมันเกินความเป็นคน แล้วเรื่องที่ว่าลุงก็ถามมึงอะ เขาไปดูเนี่ยคือทนายอุทัยเขาก็พูดเรื่องนี้ ว่าทำไมต้องไปถามป้าด้วย ว่าอยู่ด้วยกันหรือเปล่า คุยกันหรือเปล่าส่วนมากลุงไม่ได้คุยนะ ส่วนมากลุงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกลุงเขาไม่ใช่คนโง่ เขารู้เรื่องหมดนั่นแหละ นะเขารู้เรื่องหมดทุกเรื่องนั่นแหละ เขาคุยกันที่เขามาตอบมึงแค่นั้นเองว่าเขามาตอบมึงนั่นแหละว่าเขาคุยกัน เขาเป็นผัวเมียกันเขานอนอยู่ด้วยกัน ทำไมเขาจะไม่คุยเรื่องนี้ เรื่องเงินเนี่ย 10,000 เนี่ย มึงอย่าไปรู้ดีกับเขาทุกเรื่องเลย โอ้โหจะควบคุมเขาให้ได้ผลสุดท้ายไปไงควบคุมเขาไม่ได้ก็ถูกถีบออกมาซะ สมน้ำหน้าแล้วไม่อยากมาโกรธกูนะกูพูดเรื่องจริง โอ้โหเกินไป FC มันเกินไป สิ่งที่พูดเนี่ยเขาเป็นคนรุ่นพ่อแล้ว แล้วอีกอย่างลุงเขาว่าไม่ได้พิศวาสมึงหรอก ที่เขาออกมาตอบมึงก็แค่นั้นแหละ นะหน้าพิศวาสจังเลย นะเมียเขาก็สวยกว่าอีก กูไม่ได้ว่าหรอกว่ามึงจะไปแย่งผัวเขาน่ะกูไม่ได้ว่าหรอกว่ามึงอ่ะจะไปอย่างนั้นอย่างนี้แต่รู้สึกว่ามึงจะหลงไงคือไม่เอาผัวแต่เอาเมียไม่เอาเมียแต่เอาผัวนี่สิตลกอ่ะกูตลกแค่นี้ ถ้ามึงจะเอาลุงพลเนี่ยมึงก็เอาเมียเขาไปด้วย แต่นี่เสือกเกลียดเมียเขา แล้วเนี่ยทนายอุทัยเขาก็เลยไม่ยอมไง ว่าสิ่งที่มึงทำสิ่งที่พฤติกรรมที่มึงทำเนี่ยมันย้อนแย้งอีเวน และกูก็ไม่เอาด้วย ถ้าปรับตัวใหม่ทำสันดานใหม่เนี่ยมันก็ไม่แน่หรอกคนเราอ่ะ เขาอาจจะให้โอกาสแต่เขาจะไม่พูดถึงเลย แต่นี่นิสัยสันดานก็ยังคงที่ นะยังคงที่ ยังไม่ไปไหนเลย ยังมาจิกคนโน้นเอาเทปมานั่งด่าคนนี้เอาเทปมานั่งด่าคนนี้จริงๆแล้วกาแฟดำแม่งก็พูดถูกนะ กาแฟดำมันพูดถูกมันไม่เคยด่ามึงเลยนะ แต่มึงนะไปจิกด่ามันไปด้อยค่ามันช่องมันเล็กๆกันนะ สมควรแล้วที่มันตอกมึงอ่ะจะบอกให้ นี่ก็เพราะมึงเป็นแบบนี้นี่ไงไม่ยอมรับความจริง ปากนี่แม่แต่ไม่เคยคิดว่ากูพูดอะไรกูโดนลุมกูโดนกระทำ ชิบหาย ตัวเองเป็นคนทำตัวเองแท้ๆและสิ่งที่ลุงมาตอบมึงไม่ใช่ว่าหลงตัวเองอีกนะเอ้ยเขาชอบกูล่ะเขาสนใจกูเขาให้ค่ากู ถุย เขารับไม่ได้ไงในที่สิ่งที่มึงไปใส่ความเขาว่า ลุงรู้หรือเปล่าเหมือนทำว่าเขาเป็นคนโง่ไงลุงรู้หรือเปล่าอ่ะสิ่งที่ ป้ารู้คนเดียวเหรอทำไมไม่นอนคุยกันทำไมไม่คุยกันอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมไม่คุยกันเหรอทำไมลุงช่างไม่รู้เหรอ ถ้าลุงช่างเขาส่วนมากเขาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกดูถูกเขาไงเขารู้เรื่องหมดเลยอีเวนจะบอกให้ งึดหลาย